เมนูมาจากโมงนี่
เราก็เล่าออกมา
ตอนนี้พี่นกมาถึงแล้วนะครับพี่เดียนชัยมาถึงแล้วพี่น้องพี่เดียนชัยมาแต่เที่ยงอยู่ว่าเกา
ก็จะว่าเพียงอย่างไรได้สูงไหมหลายให้
เพจปลอมบ่
โอ้ยจะว่าคืออะไรเสียสีอะไรนี่
เสียสีอะไรบ้าง2.2น่ะคุณลบคุณตามมาสอง
สีดำแมนโบโบ
กดหมองปุ่มเพจพี่อันฟินแลนด์ดอเดการัน
ปลอมลายให้
ลาย เพจปลอมผู้จะเห็นเว็บ
เอาหรอ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดอริกาลัน
ใช่มันจะมีติ๊กถูกไหม
แต่เพจปลอม3 ล้านมาดู
3 ล้าน
รอ ฝ่าย เพจจริง2 ล้านเพจปลอม3 ล้าน
ยี่ห้อเพจปลอมจริง
เยอะมาก
เยอะมาก
2.2 ล้านวะเนี่ย
ใช่จ้า
แบ่งมาจาก500,000แล้วเป็นอย่างบี
<laughs> ทุกคนสวัสดีนะครับตอนนี้กำลังแต่งหน้าพี่น้องว่าจะขึ้นไลฟ์ขายบัตรตอนช่วง1 ทุ่มแต่ว่าเนื่องด้วยการแสดงเรามันหลายอย่างพี่น้อง ซ้อมเพิ่งเสร็จประมาณ2 ทุ่มนะครับขึ้นไลฟ์สด ประมาณ2 ทุ่มขึ้นไลฟ์สดพี่น้อง
ลูกก็จะเป็นยี่รีจับหรอ
เคล็ดลับหัวหน้านกก่อนแต่งหน้าเขาจะมาร์กหน้าก่อนนะครับ
เอาลูกเต้นหญิงไปพูดลูกสันตังแม่นะคะ
<laughs>
ลูกไปที่นี่จอบหลอกกัน
เขาก็ไปแต่งหญิงสวยขึ้นมาก่อนเนาะ ก็อยากแต่งหญิงละมุนอยู่
เอานี่เด้ดิวว่า ดิวว่านี่
อยากแต่งละมุนเหมือนนกพงศกรจุง
แต่จะอะไรเนี่ยไปอยากแต่ง
เอานี่ดิเดี๋ยวสิเจนแต่งคู่ไปเฮ้า <laughs>
เมื่อเอ็นเซ็นทรัลเห็นนอบีก โอ้ยว่าสิออกกูเปิดมาถือท่านหมดละ
ทาน2 ทุ่มปุ่น
นี่
อีก15 ที หน้าคุณไม่ได้แต่งยากขนาดนั้นหรอก
อุ้ย
อุ้ย
ช่าง
บี
เขาบายบ่อยแล้ว
บี ยากอยู่นะลูก
ช่วงจ่ายอยู่เรื่องเอาดีนะ
ยากอยู่หรอแม่
ยากอยู่นะ
ปะมาแต่ง5 ทีก็เสร็จแล้วแป๊บเดียวสุไรสถาสั้น
ผู้ใดว่า
กระนั่งอะไรวะอีก
อยากออกครับอยากออกรถหน้าเราสูง
ปรึกษาฉันจังหน่อยไหมพี่
ได้อยู่แป๊บเดียวช่างเขามืออาชีพ
ที่เปิดว่ามือใดนี่โตเกียว
8 ตุลาคม
ไม่สูว่า
สุดท้ายเพื่อนเลย
อันว่างอันใกล้ๆกันกับห้องหาเนี่ย
ไปเสีย
ย่าอยู่ซื่อๆเลยครับ
ป๊าด
ไปเบิร์ดแต่ละว่าจะมีเรา
อันนี้เสื้ออยู่ นกต้องการเป็นศิลปินที่น่ากลัวมาก เวลาไปหลังเวทีนี่ไปแล้วปุ๊บไม่ได้ออกมาง่าย
เออ
แต่ว่าก็ไม่ได้
ไม่รู้เจออะไรบ้าง
นอกอากาศก็เธอได้หรอ
เสื้ออันนี้ย่อมอยู่ หายไปนานเพราะไปดูรายการบ้านสถานการณ์บ้านเมืองอ๋อบ้านเมืองตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับอย่าลืมมาดูสถานการณ์โตเกียวด้วยนะครับตอนนี้ก็เริ่ม หิวข้าวแล้วนะครับ
ป้องกันเพื่อน
เป็นไฮกับบันเมืองมาดู
หนักแล้วเพราะฉะนั้นแล้ว วันนี้เราจะมา วันนี้มันจริงนะทุกคนมันเดี๋ยวมันจริงแล้ว
ทางโตเกียวต้องการอะไรแล้วนะ
อะไร
กับข้าว
ต้องการลงทานโตเกียวมิวสิกต้องการลงทานแล้วเพราะว่า
ต้องการที่พักพิงแล้วเลิศ
ข้าวสาร ใคร น้องเป่าเนาะ บุ้ย นางร้ายตำนาน
จะเป็นง่ายกับสัตว์
เอ๊ะ
เพราะตำนานในตำนานเพิ่นเป็นนางเอกเดี๋ยวเพิ่นมาเป็นนาง
เอาเตีย
ว่าเนี่ยโลกทันตอนที่
คือได้เป็นนางเอก
เอา
ตั้งเถื่อแต่ว่าบุคลิกตัวจริงมัน
บอกเนี่ย
เอาไม่ยำเลยก็
แซ่บ
ระเบียบ
เดี๋ยวดู
ตัวนั้นตัวนี้เอาเป็นว่าคือคน
อัน
พี่ดิวธีรพัฒน์
เรื่องเหตุผมเป็นอย่างก่อน
เอาพี่เดียนไปเลยเดียนไปเลย
ในห้องมวลผมเป็นอย่างก่อน
มันเบื่ออย่าง
นี่นะครับหน้าสดยังไงก็ดูดีอยู่
เนี่ยหมวก
สวัสดีครับ
สอนเนาะ
ปากซื้อปากเสียงให้ด้วยครับพูดนาน
เออมือเฮ็ดงามกับพี่แก่
ปากซื้อปากเสียงกันเด้อ
17 นี้เอา
ก็เลยแต่งตัวงามกับมีหนวด
เออ
ให้ตังค์น้ำในเด้อให้เบิ้งในเด้อ
เออโอเค
อยากเบิ้งวิธีการตลาดเพิ่นเบิ้งขอดูเลยเอฟซีกับเขาเบิ้งขอแล้ว
เอาเดี๋ยวไปนี่
โอ้แต่
มาแล้ว
ไปว่าอยู่
อ่ะได้ไหม
นี่นะครับตัวจริงเสียงจริงนะครับ
พี่ก็เลยเดี๋ยวมึงกระสวนครั้งนี้เนาะ
เป็นยัง
มันก็ไม่ได้ว่ารีว่าหนามัน
ไปคือคนตายหงนี่นี่เหรอ
พี่ยาวันเราเป็นคนจริงจังอีนี่เป็นจริงใจ
เออเป็นคนเรียวๆนะเรียวๆ
เรียว
คือเราเป็นยังไงเราก็ต้องเป็นอย่างนั้น
เลย
ๆแม่
เออเออ
เราอย่าไปเฟกนิว
เออ
หน้าแดงแล้วไม่ได้อายได้ อายหน้าแดง
เอ้าคุณไม่เคยปกติหน้าก็สดอยู่แล้วนี่ไม่เห็นพี่แต่งหน้าเห็นเวลาถ่ายคลิปอะไรก็เป็นอย่างนั้น
ส่วนใหญ่จะเป็นรองพื้นไปแล้วประมาณนั้นอันนี้คือสดจริง
อ๋อ
อันก็ต้องแบบว่าไล่เกียร์หน้าผากมาลั่นก็จะง่ายกันจะสิไล่สินะแมนเพราะเป็นอย่างว่าเป็นอย่างพี่น้อง
ว่าเห็น แล้วมุมใหม่ๆของนกพงศกรบ้างอย่าเห็นแต่มุมดีๆหลาย
อย่าลืม
เฉพาะที่นี่
มันบ่ก็เห็นมุมดีๆอาจจะเทีย
เดี๋ยว
แมนอย่าลืมกดลิงก์ได้พี่น้องด้านล่าง
ว่าในปากกู
มื้อนี้ว่าได้เอาลูกสาวมานำโอ้ย
ลูกสาวมาจนแปดเทียแล้วพร้อมหมดตมา
นั่นล่ะมึงกับบ่ว่าเอาพอมานำเนี่ยกับบ่ว่าจะเทียนะ
มาอยู่แต่พรมาหวานจักเทีย พอมันเข้าจะไปอีหยังบู
เดี๋ยวนี้ก็ดีใจให้ยุ่งห้องเอิญหา
ไม่หลังๆมาอย่างที่แบบแต่งหญิงแต่งอะไรเราก็ไม่กล้าแต่งแล้วเพราะยอม เราแต่งหญิงมาช่วงนึงนะ
ว่า
แต่เรามาเจอเรื่องความแต่งหญิงขึ้นป๊าบรับนั่นไปนี่กูย่านบันนี้
ไม่ใช่ พี่เอกเธอไม่ได้ตั้งอกตั้งใจแต่งไปเลยแม่
เออ
ของอ่านมันอีออละช่อยมันต้องสวยแม่
วันนี้อยากเห็นบอสนกแต่งหญิงไหมครับ
เออเบียร์อะ
เดี๋ยว
เอ๊ะ
ไม่ได้เตรียมแค่สตางค์มาอย่ามาเปิดมาปานนั้น เดี๋ยวกลับมาแต่งกับบอสบิ๊กไหม บิ๊กไอ้นี่สุดเพียบหลายตัวนี้ครับสุดผู้ยิ่งน่ะ
ก็เนี่ยสิบเจ็ดขอใส่หน่อย
ปันพูดกัน
ฉันชอบ
วันพูดหน่อย
เพราะว่าสิให้บอสบิ๊กไปเด็กครูนักอวดแม่พี่น้อง
เออ
จะไปนั่งรออยู่วันนี้
พี่น้องอยากเห็นบอสบิ๊กเป็นครูลุงหรือนักอวด ถ้าบอสบิ๊กเป็นอันครูลุงผมจะเป็นนักอวด
เออ
ตัวเป็นนักมวยสัจปีเอ้ยตัวเป็นกูรู้เป็นกูรู้ จะอาย
ที่ให้ลงมาเนาะสิมาหัวควันตะกัน เอาแม่
โอ้ พนักงานเล่นฉัน
แป๊บนึงได้พี่น้องคุณเริ่มเข้า
เออ
ลูกเฝ้า
ลูกเป้า
อย่ามากันเด้อพี่น้อง แม่มาถูก EP ดีนะ
อืม
รักแม่ รักแม่เป้า ครับขอบคุณแทนแม่เป้าด้วยนะครับ บอสนกน่ารักเสมอขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับผม เรากำลังเป่าผู้ใหญ่บ้านก็สิไปออกอะไรคุมเปิดผมก็สิออกน้ำนองอยู่พี่น้องอย่าสั่ง
ออกน้ำกรดด้วยเจ้า
ได้น้ำกดออกไป โดนเทียนี่พี่น้องสิเดมาพอกัน ปกติพอกันแต่น้ำหนาหันมารับ
เจอล่าสุดที่เล่นอยู่ขอนแก่นไง
ใช่ก็ได้เจอกันดึกๆด้วยเพราะว่าน้อง
ที่ ฉันวิ่งหนีไป <laughs> ฉันเรียนหนีกับบานซื้อมันยาก
ได้พอกันก็ได้พอกันตั้งแต่ดึกๆเพิ่นเฮ็ดธุระธุรังเพิ่นแล้วมือหนึงจะอิหยังแน่เนาะครับ ได้พอกันทีละตีห้าตีสี่ไปพุ่นอยากเห็นลูกนกกับลูกบิ๊กแต่งหญิงคู่กัน
อืมเจอแน่
อ้าว
เดี๋ยวจะสั่งนมมา
สร้างไอ้
เริ่มอยากเริ่มอยาก
บอก
สั่งนมมาสั่น
สร้างไอ้น้ำแม่บิ๊ก
คอมเมนต์บอกมีคอมเมนต์หรือเปล่า
มีอยู่เด้อ
มี
ไม่ได้เบาเองนะนี่
อ่านเองหรือเปล่าเนี่ย
เออมี
นี่ไง
อ๋อเหรอ
แล้วก็เปิดคลิปไปเจ้าดูอยู่ด้วย แต่ละมือ
เฮ็ดถึงบ่บิ๊ก
ฮะ
เฮ็ดถึงบ่
คืออะไร แม่ไปเสื้อโรยเอฟซีนั่นน่ะดูอันน่ะ
เชื่อ
สวัสดีครับแม่เป้ามาแล้วครับนี่เด็กมาแล้วมาแล้วเอาเล่นเป็นยังก็เด็ดแต่งตั้งสี่
เล่นเป็นยักษ์
กำลังมัน
เอาคือไอ้คนผู้งามๆมาเล่นเป็นยักษ์ละบิ๊กเอ้ย
เอาไม่ได้เป็นคนจังเทีย
พี่
จะไหนมานี่
คนเดียวเป็นคนเดียว
นี่จะได้เล่นเป็นสัตว์เป็นอย่าง ตัวเขาดิ
เออ
มาแล้วแม่มาอะไรแม่ระดับนางเอกตรงบ้านเป็นนางเอกนั่นยังไปตัวมาเนี่ยพ่อมาเนี่ยเป็นแต่เป็นแต่สัตว์
ไล่ก้อนเป็นยังบัตรไล่ก้อนเป็นยัง
เลยก้อนเป็นจระเข้
อีลิติ
ก้อนอันนั้นเป็นน
เออ
กขี่ขาว ว่าเป็นหงส์เนี่ยแต่ว่า
มองมอง
เป็น
ตา
ซื้อว่าหงส์
เออ
ตัวนี้แต่ว่าขนเฮียว่าสันเพิ่งดัง มันก็ว่าเป็นนกเป็นหงส์แล้วนกขี่ขาว
แม่นบ่
ข้าวควรกับเห็ดผมงามว่าสันจะใช้หัวแข
แม่นบ่
เออ
เอา
จระเข้ อันนี้เห็ดย่อยอีกแล้วนี่
เอาพวกไปเรียกตัวเดซู
นี่เห็นไหมเห็ดย่อยยานถ้ามันสวยได้ใส่หมวก
รอดมาโดดมาด้วย
บัดนี้
ความในใจเนาะ
หน้าก็ได้เป็นเฉะได้เป็นยักษ์อีกบัดนี้โอ
เออ้
มาแต่ละไหลโอ้ไม่ได้เป็นคนดีนะจ๊ะ ได้เป็นสัตว์ประหลาด แล้วมาได้ยังเหมือนกันเลย เอาแทง
เขียนเรื่องอยู่แต่ในป่าดงพงไพ่เถอะ
เนี่ย ไม่ได้เป็นน้ำเขาดีเลย
หมดแล้วลูก
โอ้เก็บหัวเลย
ตอนนี้คนในกลุ่มเท่าไหร่แล้วพี่
ยังไม่ให้ดูเลย ฟัง
เจ็บเจ็บเจ็บเอาไว้
พี่น้องเขามาในกลุ่มนะครับตอนนี้พี่น้องเมืองไหนอยู่
ต้องใส่ไม่ก็ได้หรอกเต่าใส่อะไร
3,400 คนผู้ใดว่าตั้งเขาเนี่ยเนาะ
ตั้งใจก่อนเราค่อยมาแม่
นี่
แม่เป้าน่ารักครับใช่ครับน่ารัก
ไปดูผมจะได้ หมวก
เจ็บหัวเว้ยเฝ้าใส่
เอาเรื่องก่อน
เคยเห็นงานน้ำกันตั้งแต่สมัยเป็นนางวีหกคนนี้พี่น้อง
ก็แตกต่างกัน
เนาะ
กับแม่เป้ากับแอน
เขาเห็นอย่างอีกเขาแม่ก็คือได้ละครเท่านั้นสิ
เดี๋ยวหนูเซ็ตผม
ม้วนหมดได้กี่
แม่ก็คือได้ละครเดี๋ยวละครสิแล้ว
แต่กลุ่มเปิดแมวส้มอยู่ก่อน หนูรอดโดด